สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาการเขียนภาพการ์ตูนแล้วก็ วิชาวาดเส้นแล้วก็วิชา ศิลป์สร้างสรรค์อ่ะข้อสอบ final ของครูเนี่ยที่จริงมันต้องมีสอบใช่ป่ะแต่ว่าครูไม่ให้สอบนะเพราะว่าปีนี้เราจะไม่วัดความจำเราจะวัดทักษะเนาะครูอยากให้นักเรียนได้ปฏิบัติได้ลองลงมือทำอย่าเพิ่งบอกว่ามันยากเดี๋ยวลองดูก่อนครูมีทางเลือกให้สองทางทางที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวดูที่คลิปเลยทางที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการวาดภาพการ์ตูนโดยที่สื่อให้มันเป็นรูปธรรมหน่อย สื่อสารถึงตัวเองเราเป็นใครชอบอะไรมีความสามารถอะไรโดยที่ครูบอกว่าสามารถเติมความแบบ action ได้เวอร์เวอร์เหมือนเราเป็นตัวการ์ตูนในเกมอย่างเงี้ยซูเปอร์ฮีโร่อย่างเงี้ยได้แต่ต้องให้ครูเข้าใจได้ว่าอ๋อ เด็กชาย เอ เนี่ยนิสัยแบบนี้นะเขามีอิทธิฤทธิ์ประมาณนี้อย่างเงี้ยทางที่สองถ้าเราไม่สามารถทำแนวเนี้ยที่ครูให้ดูเนี่ยได้ เดี๋ยวไปแนวที่สองแนวที่สองก็สื่อสารความเป็นตัวเองเหมือนกันแต่มันสื่อสารแบบนามธรรมคำว่าสื่อสารแบบนามธรรมคืออะไรความชอบแบบเราชอบสีอะไร เรามีลักษณะ การใช้เส้นแบบไหนแบบนี้มันสื่อความเป็นตัวเราได้นะนะคะวิธีการมันจะมีสองขั้นตอนหลักๆก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะคือระบายก่อน ระบายคือระบายนะลูกระบายไม่ได้สร้างงานไม่ต้องเกรงนะก็ระบายไประบายจนเต็มแผ่นนะคะเสร็จแล้วให้ใช้ปากกาตาม้าหรือว่าสีดำหรือว่าพู่กันจุ่มสีอะไรก็ได้ให้นักเรียนลากและขีดนะคะแสดงความเป็นตัวเราอยากจะวาดอยากจะขีดอะไรอย่ายกพยายามอย่ายกมืออย่ายกพู่กัน ทีเดียวให้จบมันก็จะออกงงๆแอคแตรกหน่อยแต่นั่นอ่ะมันก็สื่อสารแบบความรู้สึกเราภายในของเราได้ฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะมีสองทางให้เลือกเงื่อนไขครูมีแค่อย่างเดียวหนึ่ง ให้ครูแบบสัมผัสถึงความตั้งใจของงานได้สองนะคะนักเรียนได้ลงมือทำเองได้มีความคิ้วขมวดยิ้มหัวเราะออกมากับงานเนี้ยโอเคแหละสามครูขอพื้นที่สีขาวไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนทำแบบขาวบัวมาให้ครูอย่างน่ากลัวนะคะมีสองทางให้เลือกลองทำดูแล้วก็ส่งภายในสัปดาห์หน้านะปีนี้เราไม่วัดความจำเราจะวัดทักษะปฏิบัติอย่างเดียวนะคะขอบคุณค่ะ